ตอบคำถามนะคะว่าหากลุ่มลูกค้าผู้ส่งออกจากไหนนะคะคุณมันง่ายมากนะคะคุณ มันก็มีทั้งออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์เนาะวิธีการแรกนะของออฟไลน์ก็คือการออกบูธต่างประเทศนะคะคุณคือก็จะมีการจองบูธนะคะคุณกับหน่วยงานของ Organize ที่จัดบูธให้นะคะไม่ว่าจะเป็นทางกรมส่งเสริมการค้า หรือว่าจะเป็น Organize โดยตรงของแต่ละประเทศนะคะนี่คือวิธีแรกที่คุณจะหาลูกค้าได้นะคะคุณแต่ว่าช่วงนี้น่ะเป็นสถานการณ์โควิดการออกบูธในของออฟไลน์ก็จะไม่มีการเกิดขึ้นเท่าไหร่นักจะเป็นการออกบูธในของออนไลน์มากกว่านะคะลองไปติดตามกันดูนะคะว่าประเทศไหนจัดงานบูธอะไรบ้างนะคะและข้อที่สองคือคุณขอรายชื่อลูกค้าจากกรมค่ะคุณคะไม่ว่าจะเป็นกรมส่งเสริมการส่งออกนะคะคุณขายสินค้าอะไรอยู่นะคะคุณก็โทรหากรมแล้วก็บอกว่ากรมคะอีฉันขายสินค้าประเภทนี้ขอรายชื่อผู้ส่งออกจากประเทศนี้ประเทศนี้หน่อยค่ะอะไรอย่างเงี้ยคุณกรมเขาก็จัดมาให้นะคะคุณและวิธีที่สามเลยที่ง่ายกันมากตอนนี้ที่ทำกันคือ บี ทู บี ค่ะเป็นการหาลูกค้าจากโซเชียลแพลตฟอร์มของ บี ทู บี ที่นิยมมากที่สุดก็คือเป็นแพลตฟอร์มของ Alibaba นะคะตอนนี้จัดซื้อทั่วโลกกำลังรอคุณอยู่ในแพลตฟอร์มของ Alibaba ต้องบอกอย่างนี้เลยนะคะคุณตอนนี้จัดซื้อก็ไม่สามารถที่จะไปออกบูธ Exhibition Hall ได้เหมือนกันเขาก็จะมาฝังตัวอยู่ใน Alibaba นะคะแล้วก็อีกอันนึงนะถ้าเกิดคุณเก่งทำเว็บไซต์นะคะคุณคุณก็ทำเว็บไซต์แล้วก็ยิง ad กับทาง Google นะคะคุณอันนี้ลูกค้าก็จะ search หาตัวคุณเจอใน Google ได้เหมือนกันนะคะถ้าเกิดชื่อคุณขึ้นไปอยู่ในของ Google นะคะคุณอ่าอย่างเงี้ยมันก็สามารถทำได้นะคะคุณหรืออีกวิธีหนึ่งง่ายสุดนะคะคือการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ค่ะคุณใช่ค่ะคุณฟังไม่ผิดตอนนี้คือ สมัยก่อนเนี่ยเราจะต้องมีหน้าร้านต้องมีโรงงานนะลูกค้าถึงจะมา visit โรงงานใช่ปะแต่ว่าตอนนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว ลูกค้าเนี่ยแทบจะไม่มา visit โรงงานที่เมืองไทยเลยนะคะเพราะเนื่องจากว่าหนึ่งสถานการณ์โควิดด้วยมันไม่สามารถที่จะบินข้ามมาได้ง่ายๆบินมาก็ต้องมีการกักตัวบินมาปุ๊บเนี่ยกว่าจะต้องหาวัคซีนกว่าจะกักตัวก็สิบสี่วันสิบห้าวันเนาะมันเสียเวลาในการดีลงานฉะนั้นลูกค้าก็จะ search ในโลกออนไลน์ค่ะแน่นอนค่ะทุกแพลตฟอร์มของการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็น TikTok ไม่ว่าจะเป็น Instagram นะคะคุณลูกค้าจะ search หาคุณในนั้นได้หมดเลยนะคะคุณนี่คือ สรุปมาให้ง่ายๆนะว่าหาลูกค้าต่างประเทศได้จากไหนนะคุณเนี่ยมันง่ายมากค่ะคุณแต่คุณจะเรียนรู้วิธีการหาได้ยังไงนะคุณก็ต้องเข้ามาศึกษาที่เพจนะคะคุณไม่ว่าจะเป็น TikTok ในห้องนี้นะคะ AjintaiZen นะคะคุณสามารถกดติดตามเซนไว้นะคะแล้วก็ดูทุกคลิปที่เซนทำไว้คุณก็จะเห็นวิธีการหาลูกค้าของเซนที่เซนเล่าให้คุณฟังนะคะหรือจะดูใน Facebook ก็ได้นะคะชื่อว่าส่งออกมันง่ายนะคะคุณคุณก็จะเจอจะสอนทุกวิธีการเทคนิคการหาลูกค้าต่างๆนานาไว้แล้วก็เทคนิคการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์แล้วก็เทคนิคการใช้ Alibaba สอนหมดครับคุณอ่าเซมิได้ทุกวันพุธแล้วก็วันศุกร์นะสี่ทุ่มครึ่งนะคะคนกดติดตามไว้นะคะกด See First แล้วคุณจะเจอนะคะหรือจะหาเซนจากทาง Google ก็ได้นะ search Google ว่า AjintaiZen คุณก็จะเจอทั้ง Google ด้วยแล้วก็ ทุกแพลตฟอร์มเลยนะ YouTube คุณก็จะเจอเซนนะคะอย่าลืมนะคะส่งออกมันง่ายค่ะแล้วเจอกันค่ะสวัสดีค่ะหรือจะ add ไลน์แอดมาถามนะที่แอด Ajintai เอ เจ ไอ เอ็น ที เอ ไอ ก็ add มาได้ค่ะสวัสดีค่ะ